สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้พัดภูพาน จะพามาดูที่ดินสวยทำเลดี หมู่ห้าบ้านลานตำบลบ้านลาน อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น เป็น ที่นาเนื้อที่ สิบหก ไร่ สวยลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นนาแปลงใหญ่ จะสวยงามขนาดไหน ไปดูกันครับ พอมาถึงสะพานก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อลงเข้าพื้นที่ เลี้ยวซ้าย ก็จะเป็นคลองน้ำ ถนนเส้นนี้ถ้าตรงไปก็จะ ออกไปยัง กุดลัง ส่วนทางเส้นนี้ก็จะเข้าตัวหมู่บ้านบ้านลาน ทะลุออกไปทางบ้านไผ่ครับ ที่ของเราก็จะอยู่ริม ห้วย ของหมู่บ้านตัวนี้ครับ ห่างจากตัวสะพานเข้าไปสองร้อยเมตรครับก็จะเป็นที่นา ของเราเป็นที่นาแปลงใหญ่ครับ ครับเจอหลักหมุดของเราแล้วครับ สามหกสองหกครับอันนี้ก็เป็นหลักหมุดหลักที่สองของเราด้านหน้ากว้างนะครับ พอเจอหลักหมุด เราก็ โอ้ไปตามคันแดนด้วยนะครับนู้น ป่า ครับเป็นพื้นที่นาแปลงใหญ่ทั้งหมดสิบหกไร่นะครับสิบหกเป็นที่นาสิบไร่
สองไร่
สิบสองไร่ที่นา
เป็นทำทำสวนทำไร่มันอ่ะ
ทำไร่มันอีกสี่ไร่ รวมแล้วเป็นสิบหกไร่ครับ
ไร่บ้านลานอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
ครับ
ใครที่ชอบ จะทำโกดังจะทำบ้านสวนแล้วก็ชอบพื้นที่ที่กว้างขวางใหญ่ๆก็ต้องตรงนี้เลยนะคะเพราะว่าตรงนี้ราคาจะถูกมากเลย แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านหมู่บ้านก็เป็นหมู่บ้านตำบล สามารถเข้าออกสะดวกค่ะ เข้าในเมืองก็สะดวก มันก็จะเป็นเหลือหลักหมุดหลักแดนนะคะ
อ๋อหลักบุตรหลักแดนหนึ่ง
ก็
ติดถนน ทางนู้นครับก็จะเป็นถนนลาดยาง ครับเดี๋ยวเราก็จะเดินอ้อมไปทางถนนลาดยางด้วย ครับ หลังจากที่นาแปลงใหญ่แล้วเราก็มาต่อด้วย ไร่มันสำปะหลังครับ อยู่ในแปลงเดียวกันนะครับอยู่ในแปลงสิบหกไร่เหมือนกัน โอ้มันยาว กว้างขวาง ครับ ตรงเข้าไปทางโน้นนะครับ ป่าป่ายูคามีมียูคาแซมแซมนะครับ มาด้านหลังครับ แถวที่ห้าก็เป็น โอ้หลักหมุดตองหนึ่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 งสวยมากครับ ตามเส้นทางของเพื่อนบ้านนี่แหละครับ โอ้อันนั้นก็ต้นมะขามยักษ์ร่มใหญ่มากครับตัวนั้น ครับอันนี้ก็ฝั่ง ชมต้นมะพร้าวในสวน ที่ปลูกไว้มะพร้าวมะม่วง ให้ เป็นสองส่วนสำหรับผู้ที่ ต้องการโครงการ ไร่นาสวนผสมครับโอ้เจอแล้วครับ ต้นมะขามยักษ์ สวยมากครับอยู่ในเขตพื้นที่ของเรานะครับ น่าจะหลายร้อยปี ดกมากครับ พุ่มใหญ่มองเห็นแต่ไกล ที่สวยทำเลดี หมู่ห้าบ้านลาน ตำบลบ้านลานอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น ในเนื้อที่ สิบหกไร่ เป็นไร่นาสวนผสม สวย ติดถนนดำและ ติด ห้วย ชลประทานอย่างดีมีฝายน้ำล้น เป็นพื้นที่ไร่นาสวนผสม ถนนก็จะเป็น ถนนลาดยาง มะขาม และมะกอกอยู่ด้วยกัน อย่างลงตัวและก็สมบูรณ์แบบ ครับตรงไปก็จะเป็นสระน้ำอเนกประสงค์ครับ ที่ทำไว้ให้สำหรับระบบ ชลประทานที่ดีด้านน้ำ อุดมสมบูรณ์ครับ ช่วงหน้าฝนก็น้ำจะเต็ม พื้นที่ สิบหกไร่ เป็นที่นาและทำไร่มันอเนกประสงค์ได้ ติดชลประทาน ลำห้วยและทางลาดยาง จำนวนสิบหกไร่ ในลักษณะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าสวย เป็นที่น่า เป็นเจ้าของอย่างยิ่ง ราคากลางอยู่ที่ สามล้านสองแสนบาท You everybody Thank you business owner Welcome to Thailand Welcome at บ้านลาน บ้านไผ่ขอนแก่น Thank you very much One สี่หวนนี้เตอจ้อผิง กงสีกงสีหวนหินนี้ เต้าไทยกว่าหลาย เสียเสีย ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับผม